อ๋อ ตอนนี้มีถ่านอยู่ตรงนั้น อุ้ย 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 ติดบล็อกอ่ะ ขึ้นได้ปะ อุ้ย อุ้ย ตาย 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 อุ้ย โอเค ทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ อยู่ผมคิมคุงเองนะ ที่ในคลิปนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราคลานตลอดเวลา มันจะเป็นยังไง แล้วเราก็เข้าไปดูคลิปกันเลยทุกคนไป let's go โอเคทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย คือเราต้องคลานตลอดเวลาเลยทุกคนนะ โอเค เราจะไปตัดไม้ก่อนทุกคนนะ โอเค เราตัดไม้ก่อน นี่ต้นไม้ โอเค ตัดกันเลยทุกคนนะ อุ๊ย อะไรอะ อุ้ย อุ้ย เอามันตัดไม่ได้อ่ะ อุ้ย โอเค ตัดได้แล้ว ตัดได้ละ โอเค อุ้ย อุ้ย ตัดไม่ได้แล้วว่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะคราฟเป็นโต๊ะคราฟเลยทุกคนนะ นี่ แล้วก็คราฟเป็นสติ๊ก อ่า แล้วก็ โอเค นี่ แล้วก็ทำเป็น อ่า pickaxe โอเค ได้แล้ว อุ้ย เฮ้ย อุ้ย เราทำไมเราเจ็บอ่ะ อุ้ย โอเค อุ้ย ตอนนี้มีหินอยู่นี่น่ะ อุ้ย มีฐานด้วยทุกคน ตรงนี้มีฐานด้วย โอเค รีบไปกันเลย รีบไปกันเลย อุ้ย อุ้ย แบบ อุ้ย ทุกคน ทำไมเวลาลงมันถึงเจ็บอ่ะทุกคน เนี่ย ทุกคนมันเจ็บอ่ะ อุ้ย ขอสักประมาณ สิบหกก้อนดิ โอเค ได้แล้ว โอเค แล้วก็ เราก็จะทำเป็นดาบนะ pickaxe เป็นขวาน แล้วก็ furnace โอเค แล้วก็เราจะขึ้นไปข้างบนก่อน เฮ้ย รีบขึ้นไปก่อน โอเค เราจะ อ๋อ ตอนนี้มีฐานอยู่ตรงนั้น อุ้ย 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 ติดบล็อกอ่ะ ขึ้นได้ปะ อุ้ย อุ้ย ตาย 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 อุ้ย ตาย เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเราติดบล็อกอ่ะ เฮ้ย ทำยังไงเดีย เฮ้ย เราเกิดตรงนี้ซะด้วยอ่ะ อุ้ย เรารู้คิดก่อน อุ้ย เอ้ย ทุกคนมันเจ็บเรื่อยๆเลยทุกคน เดี๋ยวเรารีบไปเอาของก่อนทุกคนนะ ของน่าจะตกนั้นเลยทุกคน นั่นไงทุกคนเจอของแล้วทุกคน อุ้ย วิวิขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วทุกคนเย่ได้ของแล้วทุกคน โอ้ยนี่ไงทุกคน โอเคเราขุดหินก่อนทุกคนนะ ชึบชึบชึบ โอเคตรงนี้ ขุดกันเลย โอเคเราได้ถ่านมาสามก้อนทุกคน โอเคแล้วก็ตรงไหนอีกอ่ะ มีตรงไหนอีกบ้างเนี่ย โอ้ยตรงไหนอ่ะ อุ้ยเราต้องลงไปใช่ไหม อุ้ย อุ้ย อ๋อนี่คือลองดูสแลบก่อนทุกคนนะ สแลบได้ไหม สแลบทำได้ไหมอ่ะ เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยทุกคนสแลบก็ช่วยเราได้อยู่ทุกคนนะเฮ้ยดีเลยเลย โอ้ยติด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 โอ้ยติดแล้วอ่ะ ไอ้ ติดแล้วโอ้ย โอ้ยติดอะไรอ่ะ โอ้ย ไอ้โอเค อุ้ยทุกคนมาเล่นยากมากเลยทุกคนคือผมตายบ่อยมากทุกคนนะ ก็โอเคทุกคน รู้สึกว่าผมก็เล่นแทบไม่ได้เลยทุกคนนะโอเคทุกคนก็หากใครชอบคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องทุกคนนะแล้วไปเจอคลิปหน้าทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายเย้